สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับช่วงนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้นนะฮะก็มีบางอย่างที่อยากจะพูดชี้แจงสักนิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่บรรดาแฟนเพจต่างๆที่ spoil comic ฝั่งอเมริกาไม่ว่าจะเป็น Marvel หรือ ดี ซี ที่ทยอยปิดการ spoil กันไปแล้วหลายเจ้าด้วยเหตุผลที่ว่ามี channel บน YouTube เอา spoil ของพวกเขาเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็น BG Comics Thai Spoil Comic หรือ Comics หกสิบหก มาทำเป็นรายการเกี่ยวกับ American Hero หลายคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วทาง channel ของผมนั้นมีปัญหาเรื่องนี้ด้วยไหมถ้าจะให้พูดกันแบบแมนๆก็คือมีครับ แม้ส่วนใหญ่คลิปของผมนั้นจะทำการเรียบเรียงข้อมูลเองจากเว็บไซต์ต่างประเทศหรืออ่านจากตัว comics เองก็ตามแต่ก็มีบางส่วนในคลิป Spider-Man และกัปตันอเมริกาที่ผมนำเรื่องราวที่เคยอ่านจาก BG Comics มาสรุปแล้วอ่านให้คุณผู้ชมฟังแม้จะไม่ได้ก๊อปเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่การนำบางส่วนมาสรุปโดยไม่มีเครดิตแก่ผู้แปลนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่ผิดอยู่ดีครับ ซึ่งตรงนี้ผมขอยอมรับผิดโดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นซึ่งตรงส่วนนี้ตัวผมเองได้เจรจากับคุณแบงค์แอดมินเพจและเจ้าของเว็บไซต์ BG Comic เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วซึ่งผมจะไม่ขอเล่าถึงรายละเอียดนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงกับการกระทำที่ผิดมารยาทในครั้งนี้ด้วยนะครับ และต่อมาผมอยากจะพูดกับคุณผู้ชมสักนิดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับปัจจุบันนี้ยังมีหลายต่อหลายคนที่ไปด่าแฟนเพจเจ้าของผลงานที่ถูกก๊อปปี้มาว่าขี้งกบ้างขี้ช้าอยากดังซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำที่ผิดมากนะครับ ลองนึกดูแล้วกันว่าการที่คุณตั้งใจทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งเพื่อแบ่งปันให้คนอื่นแบบฟรีๆโดยแลกกับเวลาส่วนตัวและอยู่มาวันหนึ่งผลงานที่คุณนำมาแจกนั้นถูกคนอื่นเอาไปหารายได้คุณจะรู้สึกยังไง เราทุกคนควรใส่ใจเรื่องสิทธิ์ในผลงานและการให้เครดิตให้มากยิ่งขึ้นครับซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนั้นคนที่สมควรถูกด่าก็คือคนที่ก๊อปผลงานของคนอื่นไม่ใช่เจ้าของผลงานเพราะฉะนั้นหากจะมีคนที่ด่าว่าผมในเรื่องที่นำบางส่วนของนักแปลมาทำคลิปผมเองก็ยินดีให้ใส่ได้เต็มที่เลยครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องแต่จะไปด่าเจ้าของผลงานว่าขี้งกขี้อิจฉาผมว่ามันไม่ใช่ครับ การเป็นแฟนคลับที่ดีนั้นถ้าคุณจะรักใครสักคนสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือการตักเตือนคนที่คุณรักไม่ให้ทำเรื่องที่ผิดพลาดอย่าสนับสนุนเขาให้ทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างนี้ถึงจะเรียกว่ารักกันจริงซึ่งการออกมาชี้แจงของผมในครั้งนี้ตัวผมเองก็อยากจะเคลียร์เรื่องที่เคยเกิดขึ้นในมุมมองของผมเช่นกันและผมสัญญาว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต สุดท้ายนี้ผมต้องขอโทษคุณผู้ชมนะฮะหากทำให้หลายๆคนผิดหวังและต้องขอโทษทางแฟนเพจ BG Comic มาณที่นี้อีกครั้งนะครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมแล้วล่ะครับว่าจะตัดสินผมยังไงหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพยายามจะอธิบายและขอให้ทุกท่านตระหนักถึงสิทธิ์ในผลงานกันอย่างถูกต้องนะครับสวัสดีครับ